สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More นี่ก็หลังจากที่เราได้ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมเราก็ประทับใจมากๆสำหรับ Mi สิบเอ็ด Ultra แต่ก็น่าเสียดายเขาเนี่ยมีวางจำหน่ายแค่ร้อยเครื่องเท่านั้นตอนนี้จะหาซื้อเนี่ยยังหาซื้อไม่ได้เลย นอกจากจะหิ้วมาหรือว่าไปซื้อต่อ ก็คือตอนนี้มันจะเป็น สิบสองจุดห้า แล้วนะครับผมตอนที่ซื้อมาแรกๆ หรือว่าตอนที่ผมได้ใช้แรกๆเนี่ยมันก็จะเป็น สิบสองจุดศูนย์ หรือจุดหนึ่งเนี่ยแหละ ก็จะเกี่ยวพันในส่วนของเรื่องกล้องเนาะเพราะว่า DxOMark ที่เขาได้ไปทดลองมาเนี่ยแล้วก็ได้เป็นอันดับหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ได้อัปเกรดเฟิร์มแวร์เป็น สิบสองจุดห้า แล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปถ่ายกล้องวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดโดยรวมแล้วกัน เพื่อนๆน่าจะรู้สเปคอยู่แล้วเนาะแล้วก็น่าจะเห็นหลายคนรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่เราได้ใช้มาเลยแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีนี่ Xiaomi สิบเอ็ด ก็คือ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวนี้ก็ Snapdragon แปดแปดแปด เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วว่ามันลื่นไหลต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยคือมันต่างกันมากเลยนะ แล้วตัวเนี้ยก็ค่อนข้างเสถียรมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเข้าแอปต่างๆ การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ พูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอก็คือตอนที่เราใช้ตัว Xiaomi สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ปกติแล้วเราถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย Sony เอ หกพันหก ใช่ไหม แล้วเราก็เวลาถ่าย insert หรือว่าเวลาจะถ่ายวิดีโออะไรมาเพิ่มเติมอ่ะเราก็จะใช้ตัวกล้องใหญ่เนี่ยแหละ แต่ว่าหลังจากที่เราได้มาทดลองใช้นะครับผม Xiaomi สิบเอ็ด Ultra คือมันแบบ ถ่ายวิดีโอมันจะเรียกว่าแทนกล้องใหญ่ก็ไม่เชิงดิ ก็คือมันใช้ได้เลยที่จะต่างกันก็พวกโทนสีของวิดีโอที่เราได้นะ นี่ก็จะเป็นตัว Xiaomi สิบเอ็ด Ultra ของเรานะครับ ส่วนด้านหลังของเขาลอง double tap ปุ๊บ นี่ก็จะมี emoticon โผล่ขึ้นมาเล็กๆ น่ารักเป็นมนุษย์อวกาศ ก็สามารถ custom ได้นะ จะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเนาะแล้วก็เวลา ตัวนี้สามารถใช้เป็นกล้องได้นะ ก็คือเราเนี่ยเปิดเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ใช้เป็นกล้องหลังเลย แต่ไม่รู้ว่าภายในอนาคตจะรองรับเป็นแบบวิดีโอหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยมันน่าเสียดายนิดนึงนะ คือมันสามารถใช้เป็นกล้องอ่ะดูตัวเองได้ แล้วก็กดถ่ายจากความละเอียด ห้าสิบ ล้านกล้องหลักของเจ้าตัวนี้เลย ตัววิดีโอของเขาคือดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้น footage ให้ดูไปพลางๆแล้วกัน คลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าบอกประสบการณ์แล้วก็การใช้งานที่ผ่านมาของเราแล้วกันแท่นนี้ก็เหมาะกับเจ้าตัวนี้เลยนี่ใส่เข้าไปก็จะเป็น wireless charge แล้วก็จะเป็น Mi Turbo Charge ตามมา ก็มาต่อเรื่องวิดีโอกันหน่อยดีกว่า ใช้ถ่ายจริงๆจังๆตัวนี้ก็สามารถมาปรับเป็น manual ได้นะ แล้วก็ปรับ F เนี่ยประมาณต่ำๆก็ได้ ฉากหลังเนี่ยมันก็จะ bokeh แล้วก็เบลอได้สวยมากๆเลย ตัวนี้ก็ได้ DxOMark อันดับหนึ่งใช่ไหมมาพูดถึงกล้องของเขากันหน่อยดีกว่า กล้องหลักนะครับผมความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล ตัวนี้ก็ขนาดเนี่ยเกือบ หนึ่ง นิ้วเลยนะ เซ็นเซอร์ภาพของเขา ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล แล้วก็ telephoto เหมือนกันนะ คือแบบว่ากล้องแต่ละเลนส์ของเขาอะใช้เป็นตัวท็อปหมดเลย ถ้าเกิดทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลักใช่ไหมแล้วก็ macro หรือ ultra wide ก็จะเป็นตัวรอง มาดูรูปที่ได้จากเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนไป
You only make you feel like you could never leave.
ก็ด้วยความที่เขามีขนาดเซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมฉากหลังหรือว่าพื้นหลังเนี่ยเขาก็จะเบลอแล้วก็ทำ bokeh ได้สวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราถ่ายใกล้ๆเนี่ย แล้วก็สีนะครับผมทำได้ออกมาสดมากๆแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลย
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what.
และนี่ก็จะเป็นเซตรูปถ่ายที่เราเอามาให้ดู sample ของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด Ultra เครื่องนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูวิดีโอเพิ่มเติมใน TikTok ของเรานะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเราใช้เครื่องนี้ถ่ายนะครับผมนี่อันนี้เลยนะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าเวลาเราอัพโหลดไปใน TikTok เนี่ยเขาจะไม่รองรับ โฟร์ เค แล้วพวกคุณภาพวิดีโอเนี่ยมันก็จะ drop ลงด้วย ให้ดูเป็นพวกโทนสีที่ได้ละกันดีกว่านะ รวมถึงพวกวิดีโอ time lapse ด้วยนะครับผมเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ถ่ายลงใน TikTok หมดเลยนะ ตัววิดีโอของเขาสามารถถ่ายได้ถึง แปด เค เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือก แปด เค เนี่ยจะได้แค่ ยี่สิบสี่ frame per second นะครับผมส่วน สี่ เค เนี่ยจะได้ทั้ง สามสิบ frame per second แล้วก็ หกสิบ frame per second เลยนะ การถ่ายวิดีโอของเขาสามารถใช้เป็นเลนส์ macro ก็ได้ได้ถึง สี่ เค แล้วก็ หกสิบ frame per second เลย ใช้งานจริงเราถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เองนะ แล้วก็ หกสิบ frame per second มันก็ลื่นไหล smooth ภาพที่ได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสีสวยแล้วก็คมชัดมากๆเลยนะ Mi สิบเอ็ด Ultra เนี่ยก็สามารถซูมดิจิตอลได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเลย ส่วนซูม optical นะครับผมได้ที่ ห้า เท่าเนาะ ซูม hybrid optical สิบ เท่า ระบบการกันสั่นไหวนะครับผมมีทั้ง โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส เลย รูรับแสงของเขา เอฟ หนึ่งจุดเก้าห้า ว้าว ก็ถือว่ารับแสงตอนกลางคืนนะครับผมได้ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ ในส่วนของกล้องหน้าก็จะความละเอียดเนี่ย ยี่สิบ เมกะพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง บันทึกวิดีโอได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame per second มี เอช ดี อาร์ มาให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาที่สืบทอดต่อมาจาก Xiaomi สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นตัวลำโพงที่จูน by Harman Kardon ตัวนี้มาฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็กำลังอินเพลงใน TikTok อยู่เลย มาลองดูกันหน่อย Harman Kardon ปุ๊บ
Always in the mood, fuck around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood?
ก็อย่าลืมเพื่อนๆเนี่ยหาหูฟังมาใส่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมไปเพลงที่มันมีเบสเยอะๆกันบ้างดีกว่า
Okay.
ลำโพงตัวนี้นะครับผมค่อนข้างดังมากๆ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบสุดให้ฟังอีกรอบนะ
Couple months I've been messing with the Oh, burn for
ป้า
tonight.
In the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you.
โอเคเป็นไงกันบ้างนะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดว่าใส่หูฟังเนี่ยจะได้เสียงเบสแน่นมากนะครับผมแล้วก็ให้เสียงที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้เดี๋ยวมาให้ดูหน้าจอตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่าที่มันบอกว่า Snapdragon แปดแปดแปด คือมันเร็วกว่า Snapdragon แปดแปดแปด ทั่วไปเนี่ยมันเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวใช้งานตัวเครื่องทั่วไปแล้วกันนะอ่ะแค่นี้ก็คือแบบว่าโหดมากแล้วนะเข้า TikTok
Now I wanna do it up.
นี่
รู้หรือไม่ว่าอัดวิดีโอนะ
โอเคเนี่ยมันก็จะลื่นไหลนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่าตอนนี้เราก็การแสดงผลเราน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหน้าจอตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับผมนี่ก็ความละเอียดเนี่ยหนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี เลยนะครับผมตัวนี้เราก็จะมีลูกเล่นต่างๆด้วยนะแต่ว่าเราปิดไว้เพราะว่าตัวนี้มันจะปรับแต่งที่ตัวเครื่องของเขานะแต่ว่าเวลาคนอื่นเห็นนะอาจจะไม่ได้เจอลูกเล่นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนเสพคอนเทนต์อย่างเดียวแล้วเราก็ใช้ดูวิดีโอไม่ได้ส่งมาให้คนอื่นแบบผมเป็น content creator อย่างเงี้ยเวลาส่งไปให้คนอื่นอ่ะเราก็อยากรู้ว่าคนอื่นจะดูยังไงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสพสื่อแบบได้อรรถรสเนี่ยก็มาปรับที่การปรับปรุง เอ ไอ แบบนี้มันก็จะทำให้ภาพสีสดขึ้นมานะครับผมนี่การปรับปรุง เอ ไอ เอช ดี อาร์ ก็ได้นะครับผมเราก็จะมี เอ็ม อี เอ็ม ซี เทคโนโลยีเพิ่มเฟรมให้ภาพนะครับผมหรือว่าวิดีโอนั่นเองเราก็จะมีความละเอียดสูงสุดตรงนี้ก็สามารถจัมป์หรือว่าเพิ่มความละเอียดของวิดีโอให้อัตโนมัติได้เหมือนกันนะครับผมคือมันค่อนข้างเสถียรแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยลองมันก็หาลองไม่ได้คือแบบว่าตัวท็อปของไลน์อ่ะอยากให้ลองจริงๆนะครับผมมันแบบไม่เหมือนกับที่เคยผ่านมามันก็ให้อีกประสบการณ์หนึ่งเลยนะแต่ก็ไม่น่าจะได้หาซื้อได้แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย